โอเคฮะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของโดแค
ผู้กองมาได้ยังไงคะเนี่ย
บินเป็นคนโทรหาคุณครับ
สซิมี่ครับกับผมโดเองนะครับซึ่งในวันนี้ครับ ผมก็
คุณนี่ดุไม่ใช่เล่น ลูกคุณ in action ว่อนทั่วเน็ตเลย
ได้มา cast เกม Minecraft นะครับเริ่มต้นชีวิตใหม่
สงสัยตามข่าวเหนียวติดการมาก เลยเริ่มจะห่วงคุณแก
นะฮะ คนเดียวนะครับเริ่มต้นชีวิตใหม่คนเดียว
ก็อาจจะเป็นจริงอย่างที่ผู้กองว่านะคะ
นะฮะก็ย้ำนะครับว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่ครั้งนี้นะครับผมจะ
ขอบคุณนะคะที่รีบมา
ก็แฟนผมทั้งคนจะไม่รีบมาได้ยังไงล่ะครับ
เริ่มต้น แค่คนเดียวนะ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในโซนของไม้ดำนะฮะเราก็จะใช้ไม้ดำในการสร้างบ้าน นะฮะแต่ซึ่งบ้านเราคงจะไม่ใช่ไม้หรอก นะครับ
นี่ค่ะ
เพราะว่าบ้านอยู่แรกๆของเราเนี่ยจะอยู่ใต้ดินนะครับ part นี้ก็มาสั้นๆนะครับ
ประวัตินักธุรกิจ 8 คนที่ทนายต้องการเกี่ยวข้องกับนายวโรนักธุรกิจใจ
มาประมาณ10นาทีกว่ามั้ง
น่าจะใช่จ้ะ
หรือไม่ก็5นาทีนะครับ
แล้วก็น่าจะเกี่ยวข้องกับนายพิเชษด้วย
บวกกับการตัดต่อด้วยนะฮะก็เดี๋ยวจะตัดต่อทิ้งไปบางช่วงบางตอน
ที่ลงข่าวไม่ได้
ซึ่งบ้านเราเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกไปก็จะอยู่ใต้ดินนะครับ
ยังค่ะ เราจะต้องรอส่งที่
ต้อง ตัดไม้ก่อนนะครับ
ต้องรอจากผู้กองเซ็นหรือเปล่าคะ
ลืมเลยเราต้องตัดไม้ นะซึ่งถ้าเราขาดไม้ไปเนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ
หมายความว่ายังไง ฉันต้องรับผิด
ก็ไม่รู้จะทำอะไรได้แล้วไม้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกัน
ผมว่าไม่ เพราะว่าเป็นการกระทำ
โซนหิมะนะฮะ
พวกมันเนี่ย
โอเคครับเราอยู่ในโซนหิมะจริงๆด้วยนะครับ
ไม่มีทางฟ้องฉันได้อยู่แล้ว
แต่ทางนั้นก็เตรียมทนายเพื่อที่จะฟ้องแล้วนะครับ
เราก็ มี
ทนายของคุณลาตรี
ฟักกิ้งไอ้ฟักทอง นะฮะ
บ้าที่สุด
โอเค
มันตบฉัน
นะครับตอนนี้เราก็เจอฟักกิ้ง ที่ใช้ texture pack นี้นะครับ ใส่ทีนี้เท่มากโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราจะไปหาที่สร้างบ้านกัน
วันนี้ฉันขอเลี้ยงผู้กองนะคะ ที่มาช่วยได้ทันเวลา
ซึ่งบ้านเราจะไม่อยู่ในถ้ำอย่างแน่นอนครับ
และก็ถือว่าเป็นการปลอบใจด้วย
บ้านเรานะครับอย่างที่บอกไปนะครับก็จะอยู่ใต้ดิน
ดีแล้วล่ะค่ะที่ไม่ได้
ก่อนอื่นเลยเราต้องขุดดินครับ
ได้ข่าวว่าคุณไปเยี่ยมนายพิเชษ
เก่งจังเลยนะคะ
สร้างต่อกันเลย
ดี
นะฮะ
ฉันต้องการให้แกหาคนมาชุดหนึ่ง
โอเค ก็นะฮะได้มาประมาณนี้นะครับ โอ
ออนไลน์
เค
แล้ว คนเขาเชื่อซื้อพวกมันได้ไงครับ พวกมันน่ะฉลาด
โอเค
แรงมาก
ประตูหนึ่งบาน
จดหมายอะมาจากย่ามของคนในแก๊ง เขารู้แล้วก็รับไม่ได้ เตือนแล้วก็ไม่ยอมฟัง
ทับผิด นะฮะ
งั้นผมว่าเราเข้าไปจัดการพวกมันดีกว่า
โอเค
ผมเกลียดพวกมัน
ปึ๊บ
ไป
โอเคนะครับ อยู่แบบไม่คิดอะไรมากครับแรกๆครับนะฮะ เราอยู่ใต้ดินอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวเอาเป็นว่า หลังไมค์จะสร้างบ้านให้นะครับ นะฮะ โอเค นะครับ โอเค เริ่มต้นที่มา รีสตาร์ทที่ สำหรับความกินเราก็จะเก็บไว้ก่อน
เชื่อไหม สเปรย์หอมที่ใช้มีแอลกอฮอล์อาจทำผิวคล้ำเสีย
นะครับ โอเค
ลองพิสูจน์ สเปรย์ที่มีแอลกอฮอล์ทำคล้ำเสียต้องนีเวีย 0% แอลกอฮอล์ผิวดูเปล่งประกายดุจไข่มุกลองสิ
ปึ๊บ โอเคครับ แล้วก็ได้ บ้านประมาณนี้นะ ก็
Pearl and Beauty
นะครับบอกแล้วว่าเราจะมาไม่นาน นะครับผม ยังไม่มืดเลย
ยินดีด้วยค่ะ
นะครับ
คุณคือผู้โชคดีได้ดื่มโค้กฟรีหนึ่งขวดแต่ว่าต้องดื่มในร้าน
ก็ part นี้เราสร้างบ้านเสร็จก็ คุ้มค่ามากกับเวลาที่เราทำไปสำหรับ part นี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วกดคอมเมนต์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปทำ channel ต่อๆไปนะครับ
เอกลักษณ์ความหอมสดชื่นที่มีกลิ่น
ก็สำหรับนี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครั
แฝงด้วยไม้ป่าธรรมชาติ
บ